ครั้งที่หลวงปู่แหวนสุจินโน กับหลวงปู่ตื้อ อัจจลธัมโม จาริกมาถึงเทือกเขาใหญ่ในทางทิศใต้ของแขวงเมืองคำม่วนในเขตประเทศลาว ซึ่งเป็นป่าดงเย็นอึมครึม เชื่อมโยงลงไปถึงสุวรรณเขตหรือสวรรณเขต ในตอนเย็น พบสถานที่เหมาะสม จึงปรากฏพักภาวนาที่หุบเขาใต้เงื้อมผาแห่งหนึ่ง ทั้งสององค์นั้นปรากฏห่างกันพอสมควร คืนหนึ่ง ต่างองค์ต่างบำเพ็ญเพียรอยู่ในกรดเป็นปกติ เวลาประมาณสามทุ่ม ในป่าดงเช่นนั้น ดูเงียบสงัดวังเวง ก็ได้ยินเสียงประหลาดคล้ายเสียงนกกลางคืนร้อง ก๋อย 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 เสียงนั้นดังใกล้เข้ามา แล้วดังรับกัน ล้อมรอบไปทั่วทิศ เสียงบีบเข้ามา ก๋อย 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 และมีแสงคบไฟนับสิบสิบดวง มาจากเสียงนั้น ทำให้มองเห็นตัวผู้ถือได้ถนัด ร่างนั้นเป็นมนุษย์ร่างประหลาด ขนาดเด็กอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี ตัวผอมพุงโร ผิวคล้ำ ผมเผ้ารุงรัง จมูกบี้แบน บ่งบอกว่าเป็นคนป่า ทุกคนมีอาวุธประจำตัวคือ หน้าทึ่น มีลักษณะคล้ายธนู แต่เล็กกว่า ใช้คล่องตัวในป่า พวกเขาสะพายกระบอกไม้ไผ่ ใส่ลูกดอกอาบยาพิษ คนป่าร่างเล็กนั้น ส่งเสียงรับกันเป็นทอดๆ โอบล้อมกรดธุดงค์เข้ามา พอได้ระยะก็พากันยกหน้าทึ่น เล็งเข้ามาอย่างกรดทั้งสอง หลวงปู่ตื้อร้องบอก พอได้ยินว่า ท่านแหวน ระวัง แล้วทั้งสององค์ก็กำหนดจิตหลับตาเข้าฌานทันที เป็นไปโดยอัตโนมัติ ปรากฏว่า ลูกดอกอาบยาพิษ ที่ระดมยิงมานั้น ตกร่วงพลูห่างจากกรดทั้งสองเป็นวา อันเป็นที่อัศจรรย์ยิ่ง พวกชาวป่าต่างแปลกใจ ร้องก๋อย ก๋อย ก๋อย ดังกระหึ่ม แล้วระดมยิงลูกดอกอีกสองสามรอบ ก็ปรากฏผลเช่นเดิม คือลูกดอก ตกลงดินก่อนจะไปถึงกรด ทำเอาพวกเขาตกใจกลัว ร้องก๋อย กุย กุย แล้วต่างก็วิ่งหนีหายไป ในความมืด เมื่อคนป่าหนีกลับไปหมดแล้ว หลวงปู่ทั้งสอง จึงได้ออกมานอกกลด หลวงปู่ตื้อถามหลวงปู่แหวนว่า เป็นไงท่านแหวน ตับไตไส้พุงของท่านยังดีอยู่หรือ หลวงปู่แหวนก็ตอบไปว่า ผมนั่งรออยู่ในกรด ให้พวกเขาเอาตับไตไส้พุงผมไปกิน ทำไมมันไม่เอาก็ไม่รู้ ทั้งสององค์ ได้เดินจงกรมไปจนดึก แล้วเข้าสมาธิต่อภายในกรด ไปจนสว่าง ตอนเช้า พวกคนป่ากลุ่มนั้น เข้ามาด้อมด้อมมองมองๆด้วยความเกรงกลัวหลวงปู่ หลวงปู่แสดงท่าให้พวกเขาเข้ามาหา พวกเขา ต่างค่อยๆเข้ามาหาด้วยเนื้อตัวสั่นเทา มาหมอบนิ่งเอาหัวซุกดิน คล้ายสำนึกผิดและขอขมาต่อหลวงปู่ทั้งสอง และได้นิมนต์ท่าน ไปยังที่อยู่อาศัยของพวกมัน ท่านจึงพบว่า แท้ที่จริงแล้ว ผีกองกอยฝูงนี้ ก็คือคนป่าเผ่าคาระแด ซึ่งมีพฤติกรรมล่า และฆ่ามนุษย์ ที่ล่วงล้ำเข้ามาในถิ่นของพวกมัน แล้วเอาเนื้อมากิน ชาวภูไทยที่อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร มีความเชื่อกันว่า ผีกองกอยเป็นผู้หญิงผมยาวแดง ใบหน้าเรียวแหลม บางก็ว่า มีรูปร่างลักษณะเหมือนลิง แต่มีขนาดเล็กกว่าลิง หรือลิงลมเสียอีก และยังเชื่อด้วยว่า ผีกองกอย เป็นผีที่มีครอบครัว บางก็อาศัยอยู่ในถ้ำหรือโพรงไม้ ออกหากินด้วยการจับปลา กินตามลำห้วยหรือแม่น้ำ บางครั้งก็ขโมยปลา หรือข้าวของของผู้คน อีกทั้งยังเชื่อด้วยว่า ผีกองกอยชอบเดินถอยหลัง และพูดอะไรที่ตรงข้ามกับความจริงเสมอ บางความเชื่อก็ว่า ผีกองกอย มีทรัพย์สมบัติสะสมอยู่มาก ซึ่งบางครั้ง หากไปพบทรัพย์สมบัติ ตกอยู่กลางป่าหรือในป่า โดยไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของ ก็ห้ามเก็บมา เพราะอาจจะเป็นของผีกองกอย และพวกมันจะตามมาทวงคืน โดยอาจจะทำร้ายมนุษย์ ด้วยการล้วงควักตับไตไส้พุงเป็นอาหาร ในเวลาหลับ เช่นเดียวกับผีปอบ ซึ่งผู้ที่ถูกผีกองกอยกินอวัยวะภายในไปนั้น จะเสียชีวิต เหมือนการนอนหลับปกติ เรียกว่าไหลตาย ชอบล่ามนุษย์เผ่าอื่นที่ล่วงล้ำเข้ามา แล้วเอาเนื้อมาแบ่งกันกินเป็นอาหาร พวกขาระแดนั้น ได้นิมนต์หลวงปู่ทั้งสองไปยังที่พักที่อาศัยของพวกเขา จัดอาหารป่ามาถวาย ก็มีเนื้อย่างสองก้อน ได้ความว่าเป็นเนื้อของคนแก่ ซึ่งยอมสละชีวิตของตนเอง ให้เป็นอาหารของลูกหลาน หลวงปู่อยู่โปรดพวกชาวป่าหลายวัน และสอนให้พวกเขาให้เลิกการฆ่ามนุษย์ด้วยกัน เมื่อเห็นว่าพวกเขาเชื่ออย่างจริงใจแล้ว ท่านทั้งสองก็ออกเดินทางต่อไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ของพวกเขายิ่งนัก